แคแดโซเชียลสนุกจังโว้ย มีสติ๊กเกอร์ลายหลายแบบให้ช็อปด้วยนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปชอบแบบไหนเลือกได้เลยจ้า
ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง VRZO Channel หน่อยนะครับผมมาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม และตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยไม่เจอกันนานเลยนะครับผมคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับวันนี้ผมไปยุ่งยุ่งงวดกับงานอีกฝั่งหนึ่งมานะครับผมก็เลยทำให้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผมโอเคงั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในโลกโซเชียลมีอะไรกันบ้างนะครับผมไป จากเพจฟิล์มบางเปะเป็นเกี่ยวกับการ move on ครับผมไหนดูซิผมที่กำลังจะ move on คุณทำอะไรอยู่งับ งับหน้ามึงอะปัญญาอ่อนทับมากับควยเลยหน้าด้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นเหี้ยอะไรมากปะ กำลังจะนอนงับแก ทำไมแชทกับคำพูดช่างห่างไกลกันเหลือเกิน <laughs> กูพี่กำลัง move on มาก move on มากๆเลยแก โอ้ยไอ้ต่อไป จากเพจหน้าหนู แคปชั่นเราหงุดหงิดอะไรมาล่ะ สวัสดีครับพี่คีเคสอนวาดรูป Procreate ใช่ไหมครับใช่ครับคอร์สพื้นฐานเรียน10 ครั้ง 3,000 บาทใช่ไหมครับใช่ครับตอนนี้มีโปรเหลือ 2,300 บาทครับตัวตัวป่ะครับอ้าวก็มาดิสัตว์กวนตีนคิดว่ากูไม่สู้คนเหรอ ทำไมอย่างนั้นล่ะหงุดหงิดอะไรอ่ะ ชอบคอมเมนต์ครับขี้โมโหอ่ะ ชอบคอมเมนต์อีกอันหนึ่งครับทำไมวันนี้ไม่มีนักเรียนมาเรียนเลยนะ <laughs> ก็พี่เป็นอย่างนี้ไงโอ้ยอันต่อไปจะเพจว่าเจแปนเกมทรมานสายตาสุดฮิตในญี่ปุ่นจงตามหาสีขาวนี้ให้เจอนี่อันนี้ ฮะ <laughs> ไหนวะถ้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่มองผ่านๆเนี่ยก็คงจะรู้สึกว่า มันก็ขาวหมดนี่ แต่ผมก็เลยจะบอกครับว่าคุณกำลังคิดผิดครับผมเพราะจริงๆแล้วนะครับเกิดว่าเราแบบลองแบบมองเพ่งมาดีๆนะครับผมมันเป็นคนละขาวกันหมดเลยนะตรงนี้ใช่มองดีๆเห็นไหมมันต่างกันนิดรหัสมันต่างกันนิดหนึ่งครับผมซึ่งขาวที่เราต้องหาคือขาวนี้ซึ่งมันอันไหนวะเอาเป็นว่าแค่ใครได้คำตอบนะครับรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมคงจะไม่อาจเสียเวลากับการมานั่งหาสีขาวอันนี้ได้ไม่งั้นรายการไม่ได้ไปต่อแน่นอนครับผม โอ้ยยากไปอันต่อไปดีกว่าครับจากสิริธรแคปชั่นอย่าหาทักษะแบบนี้นะพนมแท็กแบบไหนจุกกู ใครสอนใครสั่งใครสอนให้ทักหาสาวอย่างนี้พี่จุกรูนี่แหละ โคตรไม่ได้โคตรแย่อย่าหาคำอันต่อไป จากเพจอ้อยร้อยจกตา แคปชั่นหล่อนมานั่งจับโปะได้ปะ
เธอไม่ใช่มัมมี่นะ
ไม่ใจ ไม่ใจโอ้ยอันต่อไปจากเพจญี่ปุ่นเบาๆ
แคปชั่นน้องเป็นตัวแทนหมู่บ้านของคนไม่กินนัตโตะ
เผื่อใครไม่รู้จักนัตโตะคืออะไรนะนัตโตะคือถั่วเน่าญี่ปุ่นครับมันจะเหม็นๆหน่อยคนชอบชอบเลยคนเกลียดเกลียดเลยพ่อกำลังจะกินนัตโตะ
ถ้าถามหนูว่ากินกล่องหรือของที่อยู่ในกล่องหนูยอมกินกล่อง
เกลียดอะไรเบอร์นั้นนะหนูโอ้โหเกลียดจริงแด่คนไม่ชอบนัตโตะที่แท้ทรูโอ้ยเอาต่อไปจากช่างแม่งเป็นแคปการสนทนากับช่างสักครับผม เป็นรอยสักจอมมารบู
แบบนี้กี่บาทครับ
อยากได้ขนาดไหนครับลูกค้า
อยากได้มากๆครับ
ขนาดไหนครับ
อยากได้สุดๆเลยครับ
โอเค อยากได้มากขนาดไหนเขาถามไซส์รอยสักโอ้ยอันต่อไปจากจักริดวัยรุ่นเมกันแคปชั่นลูกชายเป็นคนเลือดร้อนครับพอมีเรื่องจะเปิดกองตลอดคนเป็นพ่อก็ต้องคอยห้ามไว้ เปิดตรงนี้ไม่ได้ลูกไม่งั้นป๊าป๊าอลังช่างเลยลูกไม่ได้ลูกออกแบบไม่ได้ลูก <laughs> เอ็นดู โอ้ยน่ารักอันต่อไปจะเพแบลซาดแคปชั่นแล้วงานของคุณจะเป็นตำนานให้เล่าขานเทคนิคพูดบนเวทีของบ่าวสาวให้งานแต่งมีแต่ปังปังปัง
อ๋อมีเทคนิคกันด้วยเว้ยไหนดูสิ
สวัสดีครับแขกผู้มีแขก
แฮ่แขกผู้มีเกียรติ
พวกเรามีความยิน
ยินดี
ที่ทุกท่านได้มาร่วมงานมงคลสมมอไซค์
มงคลสมรส
ก็อยากขอขอบเตียง
ขอบคุณ
ที่ทุกท่านยอมระกำเวลา
สละเวลา
มึงก็ตอบกันโบ๊ะบะดีนะมาร่วมเป็นสักขีพตึง
สักขีพยาน
ในความรักของเรา
สามคนสองคนไอ้สันขวาน
งานวันนี้ผมและเจ้าสาวไม่ได้หวังให้ท่านใส่ซองแต่อย่างใด
พอแค่มีใจก็ดีแล้ว
เพราะมึงโอนมาได้เลยกูมี QR code ให้สแกน สำหรับอาหารของพวกเราวันนี้เสิร์ฟแบบ three man down
แฮ่
แบบ Tilly Birds
แฮ่
แบบค็อกเทล ขอให้ทุกท่านสบายๆไม่ต้องแย่งกัน
เพราะอาหารมีเยอะ
หมดตั้งแต่เช้าแล้ว ลำดับต่อไปขอเชิญท่านประธานขึ้นกล่าวอวยพรให้เราสองคนหน่อยครับ
เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติแขกผู้มีแขก
ถูกแล้ว
ก่อนอื่นผมขอยินดีกับคู่สาวบ่าว
บ่าวสาว
ทั้งบอยและพลอยจ้อยพลอยนั่นแฟนเก่า ดูหน้าเจ้าสาวด้วย ทั้งคู่เหมาะสมกันมากเหมือนผีเน่ากับโลงผุแฮ่ ตบไปด้วยดอกฟ้ากับหมาวัดแฮ่บุปผางามปักบนกองขี้แฮ่
กิ่งทองกับใบหยกแฮ่
ถูกแล้วโอ้ยเหนื่อยผมขอให้ทั้งคู่มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองว่ากูจะเอามาทำอะไรเยอะแยะกูก็ไม่รู้ มีลูกหัวปีท้ายปี
มึงเห็นว่ากูว่างมากเหรอ
ถือไม้เท้ายอดทองลองกอง2 โลร้อย
หวานหวานอร่อยอร่อยอะไรของมึงเนี่ย
และเพื่อความเป็นสิริมงคลผมอยากฝากข้อคิดในการใช้ชีวิตคือ
ชีวิตคู่
ให้กับบอมและจอย
บอยบอมนั่นกิ๊กเก่า
เอาบ้างโอ้ยพอก่อนอ่านมุกนี้เยอะแล้วปวดหัวครับผมว่าเราไปมุกคลายร้อนกันบ้างดีกว่านะครับผมมานี่ทีมงานผมเขาจัดหมวดหมู่ไว้อย่างนี้แล้วว่าเป็นมุกคลายร้อนนะผมมาดูกันไหนมุกคลายร้อนจากเพจผมอยากจีบสาวครับ
เปิดแอร์ก็เจอแต่ลมเปิดดูใจผมก็เจอแต่คุณ แน่ใจว่ามันคลายร้อนมึงตัวคอนเทนต์มันเกี่ยวกับแอร์ใช่แต่เนื้อหา ไม่ค่อย <laughs> คลายร้อน
จากอันเดิมครับผมอยากจีบสาว
ถ้าข้างนอกร้อนอบอ้าวเดินเข้ามาในใจเราสิอบอุ่น มุกคลายร้อนอ่ะไหนอีก
จากเพจนัดเป็ด
คอมเสีย โอเค มือถือเสียโอ้ยสบาย
แอร์เสีย ประเทศเรานะครับอะไรเสียก็ได้
ยกเว้นแอร์
ไม่ได้เลยนะครับผมมาแอร์เสียนี่แบบ ทำอะไรไม่ได้ต่อเลยอ่ะไม่ต้องคิดไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่แอร์เสียนี่นะมันร้อนนะประเทศเราอ่ะจริงต่อไปดีกว่าครับนัดเป็ดเหมือนเดิมครับ
เป็นนัดเป็ดคุยกับพระอาทิตย์ครับว่าร้อนร้อนแดด <laughs> ร้อนเงิน
อันนี้ร้อนมากกว่าอากาศไทยบ้านเราครับผมร้อนเงิน <laughs> อันต่อไปครับจาเบโจโก
บ้านอ้วนมีแต่เบอร์5เท่านั้นเพราะมันประหยัดนี่นี่ตัวนั้นก็ประหยัดนี่ตัวนี้ก็ประหยัดนี่โดยเฉพาะตัวนี้ประหยัดจนขี้เหนียว
หาเรื่องอ่ะอยู่ดีไม่ว่าดีจนตอนนี้ยังไม่เห็นสักอันมันคลายร้อนนะครับไหนลองเอาอีกสักอันนี้มุกคลายร้อนไหนจากเพจฟอร์หมาแก
อยู่แต่ห้องแอร์มันอุดอู้จังอยากออกไปสูดอากาศหน่อย กูผิดไปแล้วแอร์กูไม่ไปไหนแล้วกูจะอยู่กับมึงตลอดไป
ทำไมพออ่านมุกคลายร้อนแล้วมันรู้สึกร้อนกว่าเดิมอีกพอนี่ต่างหากครับผมวิธีคลายร้อนที่แท้จริงครับแค่นี้เองครับผมไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วปิดดึงปลั๊กครับผมครับหรือมาเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากเบอร์ 5ซึ่งฉลากเบอร์ 5 ไม่ได้มีแค่แอร์นะครับผมว่ามีทั้งตู้เย็นพัดลมเครื่องซักผ้าไมโครเวฟทีวีเครื่องฟอกอากาศหรือแม้แต่จักรยานยนต์ไฟฟ้าก็มีนะครับมีเบอร์ 5 มาเลยและนอกเหนือจากจะประหยัดไฟแล้วนะครับผมยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับซึ่งเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์นี่นะครับผมเป็นหนึ่งในตัวการที่ทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นมาร่วมกันสร้างอากาศที่ดีร่วมกันนะครับผมเพื่อลมหายใจอันสดชื่นของพวกเราและคนรุ่นต่อไปครั บโอเคครับผมถ้าใครชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากพูดคุยกับผมนะครับผมมาติดตามผมได้ที่ InstaGram ปลื้ม_official นะครับผมมา IG นี้เลยนะครับผมฮะโอเคครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย